สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมดัมมี่แลนด์กันอีกแล้วนะคะทุกคนเหมือนเดิม ก็เล่นเกมดัมมี่แลนด์ทุกเกม <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปั่นสล็อตกันเหมือนเดิมนะวันนี้เราจะเล่น มาจองสามนะคะทุกคน วันนี้แหละ วันนี้แหละให้มันได้กำไรกับเขาบ้างเหอะ โอเคทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มนะคะก็บอกก่อนว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคน เป็นเลยร้อยหมุน คือ ขาดทุนมันหลายคลิปแล้วเนาะนี่ก็ ก็ได้กำไรบ้างนะ ยังหายเลยโอ้โห ไหลไหมเออไหลด้วย แต่ไหลนิดเดียวไหลนิดหน่อย โอ้โหเสียงดังไปปะเนี่ย โหดูคนอื่น มาจองนะเจ็ดสิบห้าเอ็มทุกคนโหเล่นไปเลยแหละ หกแสน ทำดีๆนะมาจองนะ โหสองไม่ลงช่องแรก ห้าไม่มี scatter scatter โอ้ย scatter ลงไปไหนล่ะ สอง ไหลไหล คูณสี่ไปเลย โอ้โห แปดแสน เองเหรอ โอ้โหถ้าตัวแดงลงช่องแรกนะรวย ฟรีเกมยังไม่เข้าเลยจ้ะ จะหมดร้อยหมดแล้วจ้ะโอ้โห ล้านสองทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราลองกดปิดแสนนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบหมุนพอ โอ้โห โอ้โห ว้าวเลย ทีนี้ อุ้ยอุ้ย scatter โอ้โห เข้าด้วย ไหล โอ้ my god เป็นแสนนะ ทำดีๆนะ เป็นแสนนะ ไหลไหมโอ้ยไหล โอ้โห ไหลแค่นี้เองอ่ะทุกคน โอ้ได้ตัวแดง โอ้ยยังต้องหมุน โอ้โห แค่เนี้ย ได้มาสองเอ็มเองอะ เหมือน <laughs> แบบแปดล้านเหมือนเดิม อีกห้าสิบหมุนไป อุ้ย เหลือแปดเอ็มเดี๋ยวอุ้ย scatter โอ้โห ตัวดำอุตส่าห์ลง ลบดีกว่า อู้ เฮ้ย scatter เอ้ย ได้สี่ตัวเลยอ่ะ จ่ายไหมเท่านั้นแหละ ได้เยอะ แต่ก็ไม่จ่ายก็ไม่เอานะ ต้องจ่ายนะ ขอสี่ล้านไป โอ้โห scatter มาดิ โอ้ย สามรอบแล้ว ดูเล่นตัวอย่างนี้ โอ้โห ทุกคนตายไม่ถึงล้านเลยซ้ำไป จะบ้า แบบจริง ตลกปะเนี่ย เฮ้ย free game มาอีกแล้ว free game กี่รอบแล้วเนี่ย แต่จ่ายไหมอะ จ่ายไหมอะ ห้าแสน ว้าว ว้าว โอ้โห ทุกคน free game มาทำไม ไปเป็นแสนเลยเฮ้ยเหลือแปดเองเหมือน คือเราเล่นเพื่ออะไร โอ้โห scatter อยู่ข้างบนน่ะ อยู่ทำไมข้างบน โอ้โห หนักอีกแล้ว อุ้ย โห ถ้าไหลต่ออีกนิดนะ โห ทำไมมันจ่ายทุกไม้เลยอะ อุ้ย สเก็ตเตอร์เล่นตัว โอ้อีกแล้ว เหมือนจะเข้าแต่ว่า ก็แค่เหมือน มันคือการหลอกล่อนะคน ดูดิ โอ้ย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวคิตเตอร์ไม่ลงเลย เฮ้ยทำไมมันแหลก โอ้ยทุกคนจะหมดอีกไหมเนี่ย เหลือสี่เอ็มแล้ว เฮ้ย มามาเป็นแสนตอนนี้จ่ายแน่นอนเออ ตอนนี้แหละ ทุกคน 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 โอ้ยว่าไปแล้วสอง โอ้ย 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 สี่เอ็ม ตายอีกดิ โอ้ย ทุกคน ได้ห้าเอ็มเนี่ยนะบ้าปะเนี่ย เหลือเก้าเอ็มมันก็ได้ ได้กำไรมา หนึ่งเอ็มไปทุกคน พอเลิกเลิก ขอบคุณนะ แต่ที่หลังไม่ต้องให้ก็ได้ให้แค่เนี้ย เล่นตั้งนานทุกคน โอเคนี่นะคะ โค้ดของเรานี้คือ ดี สาม เค เค วี พี ไอ แซด นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย